โอ้โห เอฟ ซี ครับ ดำแซะในนิทานนี้หลุดครับ ออกมาพูดถึงเรื่องความอิจฉาที่ลูกมันตุยเพราะความอิจฉาเกิดขึ้นภายในครอบครัว สุดท้ายก็มาโยนผิดให้คนในครอบครัว ในนิทานเรื่องนี้อ่ะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ถ้าใครเข้ามาเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเรื่องสมมุติของหัวใจมารัวหรือคอมเมนต์ นะครับหัวใจมารัว ไปแล้วครับสมองสมองไปหมดแล้วครับ ออกมานั่งพูดว่าที่ตุ๊กตาตุยเนี่ยที่ตุ๊กตาเสียเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวขึ้นอะไรกับคนกับมันเลย แต่มันเป็นความขัดแย้ง ระหว่างภายในครอบครัวระหว่างไอ้ไหลกับคนส่งพระ กับพ่อกับแม่ภายในครอบครัวเรื่องราวที่วุ่นวายที่เกิดขึ้นที่ที่พวกเราเกิดขึ้นทุกวันเนี้ยคือนี่คือสิ่งที่นางพูดนะ นางบอกว่าเรื่องเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่มันวุ่นวายทุกวันเนี้ยเป็นเพราะคนส่งพระอ่าเพราะเป็นเพราะคนส่งพระกับไอ้ไอ้ไหลหรือคนในครอบครัวทะเลาะกันขัดแย้งกัน เห็นคนอื่นเหนือฝ่าไม่ได้เห็นมันเหนือฝ่ามันไม่ได้เห็นมันเหนือฝ่าทุกคนไม่ได้ เลยไม่พอใจ มันบอกว่า ทั้งที่ครอบครัวมันไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย มาทำกับลูกมาทำไมประมาณนี้แหละที่สิ่งที่ที่ผมฟังแล้วจับใจความได้นะ มันพยายามสื่อแบบนี้ มันพยายามสื่อให้ เอฟ ซี มันเห็นว่าความขัดแย้งความในครอบครัวในครอบครัวความอิจฉาริษยา ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเกิดขึ้นเพราะฝั่งคนในครอบครัว คือมันพยายามพูดว่าที่ลูกมันตุยเพราะความอิจฉาในครอบครัวครับ หาว่าคนส่งพระครอบครัวคนส่งพระอิจฉาเมื่อก่อน คือมันคิดอะไรของมันน่ะ มึงเห็นบ้านเขาไม่มีฝาบ้านมึงพูดแบบนี้ได้เหรอ กูถามหน่อยสิครับสินะครับ ผมถามหน่อยสิครับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างทุกวันเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวมันเอง ที่มึงไปติดหนี้ค่าลูกอมเขา มันเกิดขึ้นจากตัวมึงทั้งนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากครอบครัวเลย มึงดูแลลูกไม่ดีมึงดูแลลูกสับเพ่า ถูกต้องไหม ถ้ามึงดูแลลูกดีๆลูกมันคงไม่ตุย จริงไหม เออ ทำไมวันนั้นไม่เอาตุ๊กตาไปด้วยล่ะวันที่ไปวัด จี พี เอส อ่ะ หืมทำไมไม่เอาตุ๊กตาไปด้วยล่ะถามเลยสิ ทำไมไม่เอาไปครับ แล้ววันนี้สิ่งที่มึงออกมาพูดเนี่ยว่าเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือเกิดจากความอิจฉาภายในครอบครัวทำให้ลูกมันตุยโยนบาปโยนบาปให้คนในครอบครัวอีกแล้ว เอฟ ซี มีความเห็นยังไงครับ ผู้หญิงคนนี้พยายามโจมตีครอบครัวอย่างหนักในช่วงนี้ พยายามให้สังคม เอฟ ซี ของมันเห็นว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเป็นเพราะคนในครอบครัวโยนขี้ให้คนในครอบครัวอีกแล้ว ไม่เคยโทษตัวมันเองเลย มันไม่เคยโทษตัวมันเองเลย มึงบอกว่าคนในครอบครัวอิจฉามึงอิจฉาที่มึงไปจำหน่ายลูกอมเนี่ยนะ ผมถาม ไปอิจฉามันที่มันไปจำหน่ายลูกอมเนี่ยนะ ทำให้มันมีบ้านมีนู่นมีนี่ให้หาว่าคนอิจฉามึงเพราะ มึงไปจำหน่ายลูกอมมึงมีเงินมีทองขึ้นมา มึงบ้าหรือเปล่า ทุกคนเขาทำมาหากินโดยสุจริต แต่ในใจของมึงในปมของมึงคิดไปเองต่างๆนานาว่าพ่อแม่รัก รักหลานชายมากกว่ารักหลานสาว รักหลานของรักลูกของคนส่งพระมากกว่าในใจมีแต่ปมอยู่เรื่องนี้เรื่องเดียว นะครับ ไม่งั้นนะครับมันจะคิดได้ไงว่าแม่มันคุมกำเนิด มันจะมากล่าวหายายไงว่ายายจะคุมกำเนิดแต่มันหัวแข็งรอดออกมาได้ เอฟ ซี คิดว่ายังไงครับ คนดีๆคิดอย่างนี้กับพ่อกับแม่เหรอครับทุกท่านผมถามหน่อยครับ คนดีๆคิดอย่างนี้กับพ่อกับแม่เหรอครับ นี่คือคนไม่ปกติจิตไม่ปกติเข้าข่ายจะเป็นบ้าครับ นะครับ คือพูดได้ง่าย มันกล่าวหาไอ้คนส่งพระว่าคนส่งพระเนี่ยถูกคนในครอบครัวมันเนี่ยดูถูกเกียดหยามว่าจนบ้าง ประมาณนะประมาณที่ผมคาดเดานะคือคือมันคิดว่าคนในครอบครัวไม่เอาไอ้คนส่งพระ นะโดนไอ้ไหลเนี่ยดูถูกโดนตากับยายดูถูกไอ้คนส่งพระว่าจน นะครับ แล้วก็ถูกยกมาเปรียบเทียบกับคนในครอบครัวพี่คนนู้นพี่คนนี้มีนั่นมีนี่ คือพยายามพูดถึงแม่นางเอกอ่ะเข้าใจปะพยายามสื่อถึงแม่นางเอกเนี่ยว่าแม่นางเอกกับไอ้คนส่งพระเนี่ยจน แต่พี่น้องคนอื่นมีทุกอย่าง ก็เลยเกิดความโมโมหะโทสะ มาเอาลูกมันไปแค้น อะไรประมาณนี้คือคือ เอฟ ซี ผมฟังแล้ว ผมเข้าใจว่ามันพยายามสื่อถึงไอ้คนส่งพระว่า คนส่งพระจน นะครับจน ไม่เหมือนพี่น้องคนอื่นที่เขามีกัน พยายามโยนไปหาเมียคนส่งพระว่าเนี่ยพี่น้องรุ่นก็รวยกันนะมีนู่นมีนี่นะแต่ครอบครัวมึงไม่มีอะไรเลยมีฝาบงฝาบ้านก็ไม่มี ฝาบ้านอะไรคือผมมองมองผมมองแบบนี้นะ กูจะบอกไว้ให้นะบ้านในคนส่งพระพ่อแม่เขามีที่มีทางเยอะกว่าบ้านมึงอีก บอกให้ใจคนส่งพระเนี่ยมันเป็นคนที่มีศักดิ์ศรี ใช่ปะเออเป็นคนที่มีศักดิ์ศรี ที่ไม่อยากเดือดร้อนคนในครอบครัว พ่อกับแม่ปู่กับย่าเข้าใจปะเออ นะแต่ครอบครัวพี่น้องเขารักกันดี ไม่เหมือนครอบครัวมึงหรอก นะอีดำ ในใจมีความอิจฉาริษยา นะ เพราะนั้นสิครับวันนี้ครับอาการค่อนข้างที่จะหนักคือพยายามยกตัวอย่างแรงเหตุจูงใจ คือนางพยายาม ยกตัวอย่างเหตุจูงใจว่าทำไมไอ้คนส่งพระถึงเอาลูกมันไปเพราะพี่น้องคนในครอบครัวตายาย ไม่พอใจที่ไอ้คนส่งพระกับพี่สาวคนโตจน ไม่อยากให้เมียคนส่งพระไปเอากับไอ้คนส่งพระคือพยายามพยายามที่จะพูดแบบนี้ คือหลายคนก็ยกยอนะ <coughs> ยกยอว่า เนี่ยดูสิพี่น้องคนนี้มีตังมีนู่นมีนี่จะดูมึงสิมึงมีอะไรบ้างคนส่งพระ มึงมีอะไรบ้างคือประมาณนี้แหละ มันก็พยายามโยงมาว่าแรงจูงใจที่ทำคือโดนคนในครอบครัว ไอ้คนส่งพระโดนคนในครอบครัวมันอะว่ามันก็เลยเกิดความอิจฉาก็เลยไม่พอใจก็เลยมาเอาลูกมันไป <coughs> นะทุกคนคิดยังไงครับเรื่องนี้นะครับดูมันครับดูมันพูดครับมันสมควรไหมครับผมไม่อยากฟังมันสิครับผมฟังผมฟังมาแล้วผมรู้สึกว่าผมขึ้นนะผมถึงว่าเขาอยากฟังมัน เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวเราจะมาขยี้นะ อี พี ต่อไปเราจะเราจะมาขยี้นะครับขยี้ให้หนักเลยครับเรื่องของไทม์ไลน์เรื่องของเวลาที่จระเข้เอามาลงให้ผมจะขยี้ให้หนักเลยเดี๋ยวรอดูกันใน อี พี ต่อไปครับ อี พี นี้นะทีนะก็ฝากทุกคนนะครับนะเอ่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับทีครับนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับสู้ไปด้วยกันครับทุกท่านนะมันก็พยายามพูดใส่ร้ายนะครับไอ้คนส่งพระไอ้สิครับนะพยายามพูดใส่ร้ายไอ้คนส่งพระนะครับแล้วก็พยายามพูดที่จะให้นะครับนะไอ้คนส่งพระดูไม่ดีในสายตาของ เอฟ ซี มันนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเรานะ เอฟ ซี ครับนะก็ติดตามเรื่องนี้ใกล้ชิดนะครับผมมองแล้วว่าอีนี่หนักนะครับอีนี่หนักหนักหน่วงนะหนักหน่วงนะครับหนักหน่วงเลยตอนนี้ไปแล้วครับสมองสมองไปหมดแล้วสติสตังค์ไม่อยู่เนื้อตัวแล้วนะ เอฟ ซี ครับนะโอเคนะ เอฟ ซี ครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับนะครับมันพยายามพูดถึงแรงจูงใจของพระพ่อพระเอกนะแต่เราก็อย่าไปฟังมัน